เอาไป
สวัสดีครับพี่น้อง
สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้ บ่าวสวิตคิดฮอดพี่น้องหลาย
ครับครับ
อยากมาเฮ็ดวิดีโอกับพี่น้องว่าซ่านมาคุยมื้อนี้เพิ่นสิมากินก๋วยเตี๋ยว เสนอก๋วยเตี๋ยวหมูเนื้อเปื่อยก๋วยเตี๋ยวน้ำตกหมูเนื้อเปื่อยจ้ะบ่มีลูกชิ้น ใส่ บ่าวสวิตเอาให้เบิ่งดิพี่น้องเบิ่งดิ
อืม แซ่บ
ของบ่าวสวิตเต็มถ้วยเลยพี่น้อง เอ้า <laughs>
<laughs> บ่าวสวิตมักหลายพี่น้อง
มักหลายก๋วยเตี๋ยว มามาพี่น้อง
มามา
ก่อนสิกินกะอย่าลืม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ให้บ่าวสวิตกับสาวอุดรนำแน่เด้อจ้า
ไปด้วย พี่น้อง อืม
มื้อนี้ วันอาทิตย์ บ่าวสวิตกับสาวอุดรมี holiday แล้วพี่น้อง
อืม
ใส่ไหมคุณ ไม่ บ่ชิมเลยติคุณ ปรุงก่อนบ่ทันได้ปรุง ซอสพริก
มื้อนี้อากาศดีดี
ฮ้อนบ่แม่นอากาศดี
ฮ้อนอากาศดี <laughs>
ใส่น้ำส้ม
ไป เที่ยว อยากบ่
ฮะ ไปเที่ยวไหน
ไปเที่ยว บ่
หืม
เป็นอะไร
ไปเที่ยวไหน ไปเที่ยวไหน
ไปกุนี้กะ
ไปกูนี่กันเพิ่นสิพาไปจอบเห็ดสิพาขึ้นไปเที่ยวเทิงเขาพี่น้อง บ่ไกลดอกใกล้ๆบ้านจ้ะ ไปบ่ทันไกลมื้อนี้ ใส่พริกเผานำ เผ็ด อุ้ยเผ็ดหลายๆ เอ้าบ่าวสวิตกินอย่างเดียวเลย บ่เว้ากับพี่กับน้องเลยจ้ะ อุ้ยแม่มึงอุ้ยโทษ <laughs> โทษหลายๆเด้อพี่น้อง เฮ็ดน้ำตาลหกพี่น้องเอ้ย เฮ็ดน้ำตาลหกจ้ะ กินถ้าบ่ปรุงมันก็บ่แซ่บเนาะจ้ะ ก็ต้องปรุง สาวอุดรมีพริกเผา แต่บ่กินกับ กะปิเด้อบ่มัก อันนี้มันเข้มข้นแล้วจ้ะ
อืม
น้ำมันเข้มข้นแล้ว สาวอุดรมีผักกินกับ นี่จ้ะผัก ถั่ว โหระพาอยู่สวน สาระแหน่อยู่สวน กินกับ แรดิชจ้ะหมักแรดิช กับ ส้มตำ
อันนี้เห็นไป
บ่เซลบัดอยู่ <laughs> บอกเราเฮ็ดเอา พี่น้อง มื้อนี้ก็แวะมาทักทายพี่น้องเนาะจ้ะ มาเด้อ มาเด้อ ก๋วยเตี๋ยวเนื้อเปื่อยจ้ะ ก๋วยเตี๋ยวหมูน้ำตกเนื้อเปื่อย เส้นหมี่ แซ่บแซ่บ แซ่บแซ่บ พี่น้อง บักพริกอยู่สวนนะจ๊ะ พริกอยู่สวน สาวอุดรเอามาดาดกระทะ เป็นคนกินเผ็ด เป็นคนรสจัด <laughs> บ่เผ็ดเลย พริกอ่อน มันยังอ่อนอยู่ ความอยากพี่น้อง ยกถ้วยแล้วเด้อจ้ะ บ่าวสวิต คือว่าคิดฮอดพี่น้อง คือบ่เว้า ชวนพี่น้องกิน หัวเนื้อ
ก็กิน ก็บ่เว้า
ก็กินก็บ่เว้า แซ่บแซ่บ
พี่น้อง
กินก๋วยเตี๋ยวกับกาแฟ
<laughs> กินอาหารเช้ากับก๋วยเตี๋ยวกับกาแฟ
แต่วันนี้สาวอุดรกินโค้ก เพราะว่าหยังติ มื้อวานสาวอุดรทำงาน วันเสาร์ทำงานเบิด เบิดมื้อแล้วสาวอุดรท้องเสียท้องเดินพี่น้อง เมื่อยหลาย มื้อนี้สาวอุดรก็เลยกินลัดไว้อีก กินโค้ก หมู่ฝรั่งบอกว่าให้กินโค้กกับกินชาฮ้อน มันจั่งสิบ่ท้องเสีย มันจั่งสิท้องบ่เดิน กินข้าวแล้วก็สิพาพี่น้องขึ้นไปเทิงเขา เดี๋ยวสิขึ้นไปถ่ายวิวอยู่เทิงภูเขางามๆให้เบิ่งเด้อจ้ะ ไปจอบเห็ดนั่นล่ะ หมู่ว่าให้ไปเบิ่ง สาวอุดรยกถ้วยเด้อพี่น้อง มันอยู่ไกล ขี้คร้านก้ม <laughs> ย้านเส้นดิด ย้านอันน้ำก๋วยเตี๋ยวดิดเข้าตา โหระพาอยู่สวนจ้ะ ฮอลิเดย์ 2 อาทิตย์ พาพี่น้องไปเที่ยว รอบๆสวิตนี่แหละจ้ะ บ่ได้ออกนอกประเทศ ถ้าออกนอกประเทศมันต้องกลับมา มากักตัวพี่น้อง 2 อาทิตย์กักตัว แล้วบริษัทเขาบ่จ่ายจ้ะ เขาบ่จ่ายถ้าเจ้ากักตัวอยู่บ้าน ก็เลยบ่ได้ไปไส เดี๋ยวสิไปยามปู่กับย่าเฒ่าบ่าวสวิตเด้อจ้ะเด้อ อยู่อัน
พี่น้อง
อยู่โอเปนลัน โอเปนลันสตาร์ท ทัวร์
Gstaad. Gstaad, Gstaad.
เป็นเมืองที่ร่ำรวยของคนสวิสพี่น้อง Stark เคย ฟิล์ม von Welle hat er.
อยู่ Gstaad.
Die Papa, Mama gerne zuschauen. Indien.
เป็น Film, ja. Film อยู่อินเดีย
กินง่ายๆมื้อนี้ ถั่วงอกก็บ่เอา ขี้คร้านไปซื้อพี่น้อง มื้อวานบ่าวสวิตไปซื้อของมาเบิดแล้ว สาวอุดรท้องเสียอยากกินอีหยังแบบฮ้อนๆ สดฮ้อนๆ สาวอุดรก็เลยต้มน้ำก๋วยเตี๋ยวแต่มื้อวาน กินได้แต่น้ำพี่น้อง แนวอื่นกินบ่ได้ เพราะว่าถ้ากินแล้วท้องมันเดิน กินโค้ก กินโค้กกับกล้วย สาวอุดรได้ดีขึ้น แต่ว่าอยู่ที่ทำงานน่ะ หมู่เอายาหยุดถ่ายให้กินจ้ะ กี่นาทีแล้ว พี่น้อง คิดฮอดพี่น้อง <laughs> มื้อวานก็บ่ได้เอาลงคลิป บ่าวสวิตกินอาหารไทยได้ทุกอย่างเลยจ้ะ ได้เกือบทุกอย่าง อาหารอีสานก็กินได้ มีแต่แกงเห็ดกับแกงหน่อไม้ เพิ่นซิมอยู่ แต่เพิ่นบ่กินจ้ะ เพิ่นซิม ส้มตำเพิ่นกิน คือมื้อนั้นกินแกง กินซุปหน่อไม้ก็กินได้ ข้าวเหนียว ข้าวเหนียวกับข้าวเจ้า บ่าวสวิตมักกินข้าวเหนียวเด้อจ้ะ มักจกข้าวเหนียว มักจกข้าวเหนียวหลายกว่าข้าวเจ้า
พี่น้องเห็นแล้ว บ่าวสวิตกินกับข้าวเหนียว
อากาศดีดี เย็นบ่ฮ้อนปานใด แต่ว่าตอนบ่าย ระเบียงสาวอุดร ระเบียงบ้านสาวอุดรสิฮ้อนคักเด้อจ้ะ
โอเค
โอเค คิดฮอดพี่น้องหลาย อย่าลืมติดตามคลิปขึ้นไปบนเขา ไปจอบเห็ดนำกันเด้อจ้ะเด้อ อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ กด